เคลื่อนไหวได้ครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับตอนนี้ทุกคนเข้าใจผิด
มีอะไรมาเราก็มาซูมใกล้ๆวันนี้จะไปไหนกันคะ
คิดว่า นะครับเราจะมาซูมดู วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่เกาหลีนะครับ
เกาหลี
เรามารู้จักกับคนแรกก่อนเลยนะครับคนนั้นนะครับเป็นบุคคลที่เรียกว่าตามตัวยากที่สุดในบรรดารุ่นนะครับโทรศัพท์ก็โทรยากยาก
ค่ะ ค่ะไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ค่ะ
ต้องโทรจิตติดต่อเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ต้องส่งอีเมลไปอย่างเดียวนะครับ ถึงจะติดต่อได้คนนั้นก็คือพี่โยของเรานะครับหรือคุณรักชัยนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับไม่ได้มาคนเดียวนะครับแกเอาคู่หูรูมเมทมาด้วย1คนนะครับเดี๋ยวเป็นใครตอนนี้ไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปคนที่2ดีกว่าครับคนที่2เป็นนางเอกของรายการนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คนที่2 ชื่อ
ดิฉันวันนี้ทิ้งลูกและสามีมาโดยเฉพาะเลยนะเพื่อเกาหลีโดยเฉพาะค่ะ
เพื่อไปเกาเลียนะครับเกาแล้วก็เลียนะครับ <laughs> นะครับสำหรับคนคนนี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดคนหนึ่งนะครับสำหรับพี่นุชของเรานะครับเพราะเธอนั้นแน่นอนครับสไตล์ของเธอ import มาจาก อีสานของเรานะครับ
บ้าเหรอฉันคนภาคกลางพูดได้ไงวะเนี่ย
เป็นคนภาคกลางอยู่ในอีสานครับ
ฉันคนภาคกลาง
ไม่ครูที่โรงเรียนอีสานเยอะก็เลยกลายพันธุ์
โอ้ เป็นซะอย่างนั้นนะครับ
แหมส่งให้ด้วยนะหล่อนน่ะ
เรามาดูที่เหลืออีก 2ท่านนะครับ
นางวรพจน์มีคติว่าอะไร ถ่ายแล้วไม่ล้างคือใคร
ตอนนี้ล้างไม่ได้ครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นกล้องมันเป็นภาพเคลื่อนไหวมันล้างไม่ได้ครับ อันนี้ต้องไร้อย่างเดียว ต่อไปนะครับรอนานจนเหงือกแห้งมาแล้วนะครับก็คือคุณเปียของเรานะครับ คุณเปียของเรานะครับจากสามีจากลูกมาเป็นเวลายาวนาน 2 นาที
จับถ่าย มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
แล้วสามีคนเดิมเนอะ
ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
แล้วคนสุดท้ายของเรานะครับเป็นพี่ใหญ่ของเราณขณะนี้ณที่นี้ก็คือโอ้
ค่ะ
เครียดมากเลยตอน
ยเดินผ่านหน้า
พี่คณิตค่ะ
นี้คิดถึงลูกคิดถึงลูก
คือพี่คณิตของเรานั่นเองนะครับคิดถึงลูกนะครับเนื่องจากทราบข่าวมานะครับว่าลูกป่วย
ลูกยังเล็กค่ะ
นะลูกป่วย
ลูกป่วยเหรอเป็นไรคะ
นะ
เป็นไข้
แต่คิดว่าพ่อซื้อของฝากไปหายป่วยเลย
หายป่วยจะซื้ออะไรบ้างคะพี่คิดว่าจะซื้ออะไรคะ ของเล่นค่ะ
ของเล่นเกาหลีเนาะ
ใช่ค่ะ
ซื้อหนังสือเกาหลีไปคงอ่านไม่ได้ด้วยกับลูก
อ่านไม่ได้ค่ะพ่อก็แปลไม่ได้เหมือนกัน
เนื้อย่างเกาหลีเดี๋ยวพ่อกินให้เป็นที่ระลึกนะครับเพราะว่าเอากลับแล้วมันย่างไม่อร่อยนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับของการที่เราได้มาคุยกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้พบกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันมันช่วงหน้าครับ
ในย่างเกาหลีต้องใส่กระเป๋าไป